สวัสดีพี่น้องครับผม เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม นี่เดี๋ยวพาเจ๊ไปทำธุระหน่อยครับ เจ๊แว่นครับผม เอาเดี๋ยวมาวันนี้ เดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์แบบนี้ครับเนี่ย คอมเมนต์นี้ครับ ที่ผมทำแบบนี้คือคำว่าสวัสดีนะครับผม เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์อยู่ในคลิปหนึ่ง บอกว่ามือสองข้างทำไมไม่ยกมือไหว้ดีๆ ทำแบบนี้เนี่ย มือมึงด้วนหรือไงเพราะงั้น <laughs> อ่าถ้าคนที่เขามีสติพอมีปัญญาที่สมบูรณ์นะครับ ผมว่าเขาคงจะรู้นะครับว่ามือผมอีกข้างหนึ่งอ่ะจับกล้องอยู่ แต่ <laughs> โอ้มันมันมีมันมีอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วครับ ที่ถามมาแบบนี้นะ คือสงสัยซุปเปอร์ยาวไปกวนตีนเขามั้งครับ <laughs> ผมก็ไปกวนตีนแนวใดทีนี้ผมก็เฮ็ดคลิปของผมตามเฮฮาความสนุกสนานของผมไปนะครับ พี่น้อง ผู้ใดที่ชื่นชอบและติดตามอยู่ครับก็จะคงจะเห็นนะครับ ว่าว่าจะเป็นการทำคลิปนะครับ แนวรถบรรทุกแนวหยังที่ผมก็จะพยายามลงเสียงพากย์ให้ม่วนสนุกสนานครับ ไม่ได้เน้นความ ไม่ได้เน้นความแบบสวยหรู ไม่ได้เน้นความสวยหรูแล้วก็ความเอ่อความรู้เยอะครับผมเพราะว่าผมไม่ใช่คนความรู้เยอะครับ ผมไม่ใช่คนความรู้เยอะนะเออผมไม่ใช่คนที่มีความรู้เยอะๆนะครับผมที่จะมาอธิบายอะไรได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ ผมเป็นคนที่ทำคลิปไปตามสไตล์ของผมนะครับ สไตล์มันๆฮาๆออกสนุกนะครับ พยายามที่จะไปถ่ายเฉพาะช็อตที่เป็นช็อตช็อตเด็ดนะครับรถติดรถคารถเบิร์นโน่นรถเสียวรถมันๆจังซี่ครับพี่น้องความนำเสนอในเรื่องเล่าแบบนี้นะครับความสนุกครับผม เน้นไปความสนุก ถามว่าความรู้มีไหม ถ้าหากว่าคนที่ดูเป็นก็น่าจะได้บ้างครับผมความรู้ ก็พอผมมีแค่ไหนผมก็ใส่ไปแค่นั้นแหละความรู้นะผมก็ไม่ได้มีเยอะครับ บางทีก็รู้ก็ผิดบ้างก็ขออภัยด้วยครับผมที่ผมรู้ผิดนะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกล่าวตักเตือนได้ครับผม <laughs> ถ้ามันผิดพลาดประการใดครับผมอ่ะวันนี้ผมจะพาเจ๊ไป ไปธุระครับ แล้วก็ ว่าจะไปดูรถนะครับผมว่าจะไปดูรถ รถ แบ็คโฮครับที่เขาส่งรูปมาให้ดู มันโอเคดีครับผมก็เลยว่าจะไปชมซะหน่อยนะ ถ้ามันโอเคก็ ว่าจะมัดจำเลยครับ แล้วดูก่อนครับ เป็นมาร์คไฟครับซูเปอร์ เดี๋ยวไปชมหน่อยว่ามันเป็นไงครับ ในระหว่างที่นั่งรอทำไมผมถึงได้รอนานจัง แว่น เปียวเสียไอ้มาเนี่ย เสียอันคุ้มอ่ะอยู่ใส่ เสื้อคลุม เสื้อคลุมเสื้อยีนเหรอ
เอาพื้นบางบ่
เอาพื้นหนา
พื้นนะ
แมนพื้นที่ใส่เมื่อวานไหม
ว่าแม่น ว่าอยู่ในรถกันผืน
ฮะ
อยู่ในรถกันผืนอยู่ใส่ ลืมไว้นำ
ว้า
ไปไหมไปไหม
อันลืมไว้นำอีหลาหรอบ่
เห็นใส่ โอ้ยเสีย
<laughs> มันลืมไว้นำอีหลาหรอบ่ <laughs> โอ้ย ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าลืมอยู่บนรถสาวนุ้ยครับ ไปส่งหินเมื่อวันก่อนนี้ครับ มา บ่นะ เห็นปะ โอ้
ว่ามันจะกอดใจคุณนะ
<laughs> เห็นว่าเขาก็นั่นอยู่ดอก
แจ็คเก็บอยู่หรอกจี
<laughs> หูจักหูจักเมียนจะเก็บอยู่ เขาบ่มั่วปานนั้น <laughs>
จักละ
เขาบ่ถิ่มหลักฐานไว้ทั่วทีปปานนั้นดอกเห็นว่าก็ได้
จับได้
<laughs>
กลัวเราจับได้ โอ้โหล้างรถใหม่ด้วย
งามบ่บัดนี้ งามบ่ มีเรื่องอะไรจะคุยกันหรือเปล่า
เรื่องอะไร มันมีปัญหาอะไรกับเรา แค่โดนแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอก
เหรอ อืม ใส่เข็มขัดหรือยังคุณ
ใส่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพาเจ๊แว่นไป ดูรถแมคโครก่อนครับ
อีกแล้วพี่น้อง ได้ซื้อรถแมคโคร
เอ่อ มันนั่น เพิ่นส่งรูปมามันงามไหมครับ มันส่งงามอยู่ เขาทาดีอยู่ครับ ผมเบิ่งนะ มักไฟครับ เลย พาผู้จัดการไปเบิ่งนำครับ ถ้าไปผู้เดียว เดี๋ยวเขาสิบ่เชื่อครับ เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อ
ต้องไป ไม่เชื่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวกลับมาจั่งค่อยมาซื้อของของเรา แต่นี่ซื้อของของผมก่อนครับ
ต้องไปเบิก
ของของเราเอาไว้ที่หลัง
ต้องไปเบิกตังค์ให้เขาก่อน
อืม
เบิกตังค์ให้เขาก่อน
ลักโอนเอาเงินเฮาเบิดเอเลียดเลย แม่นบ่
ครับ
ฮะ
มันเรื่องปกติ
โอ้ย
<laughs> ใครเป็น คนคุมบัญชีเนาะ
อิหยัง สาเหตุที่ผมให้มาด้วยเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับ เจแว่นขโมยเอาเงินผม ลักโอนเอาเงินผม เกือบเบิดบัญชีละ
เอาจงไว้หาลอยอยู่พอได้ซื้อเขา
หยิบเปลี่ยนนั่นอยู่ <laughs> เปลี่ยนรหัสอยู่ <laughs> โอ้ยอิหยังวะ
ไปเปลี่ยนรหัสเหรอ เออเปลี่ยนรหัสก็ไปเปลี่ยนโลดข่อยสิโอนเอาหมด สุบาทก่อนยังไงเปลี่ยนก็ได้ <laughs> กินเขาวมากินเขาว ซื้อเขาวมา
ซื้อเขามาแล้ว
กินข้าว
เมียหมู่เจ้าเป็นคือเมียข่อยบ่พี่น้องเอ้ย ว่าแต่เงินเข้าบัญชีนี่
เราเป็นผู้รักษาบัญชีเนาะเราก็ต้องรักษาบัญชีให้มันดีดี เรา ถ้าเรารักษาบัญชีบ่ดีมันก็เสียหมด เราควบคุม
บัญชีเจ้าของก็มีอยู่
ควบคุมบัญชีบ่ได้ มันก็เสียหมดแหละ
บัญชีเจ้าของก็มีอยู
เว่ลาอยากได้อะไรอ่ะ
นี่นะเดี๋ยวนี้
เวลาคุณอยากได้อะไร เดี๋ยว
ค่อยมาเบิกเด้
ค่อยมาเบิกสิ
ให้ตัดสินใจ เองได้แหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ
ได้ดอก เจ้ามัวซั่ว
มั่วซั่วอิหยัง หม้องใดมั่วซั่ว
เจ้ามัวซั่ว
ฮะ
ตรงนี้ล่ะ
หม้องใดหม้องมั่วซั่ว
ตัดสินใจเองเดี๋ยวก็ซื้อเด่นตัวเนาะ นี่